สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูไปชม รถขุด หรือว่าดงรถขุดพี่น้องเยอะมาก รวมพลคนรถขุด รวมด้วยช่วยกันสามัคคีคือพลัง หรือว่ารวมสายจกพี่น้อง นับดูแล้ว15คันครับในบ่อเนี่ยหรือว่าในอ่างครับนะ โอ้ เยอะครับเยอะ ก็ ในเมื่อใส่รถดำไม่ได้มันก็ต้องทอยกันนี่ ฝนตก พายุเข้า น้ำจะทะลักต้องจัดเต็มครับ15คัน15เสือ15สิงห์15สายจก รวมด้วยช่วยกัน ไม่ถ้าได้ทุกค่ายมารวมกันนี่ ต้องสีมวนคักนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้สามค่ายครับนะ มาฟัดกันหน่อย ดูก็สนุกดีครับพี่น้อง ม่วนหลาย แล้วก็ถือว่าหาดูยากรถขุดสายส้มนะครับ สายส้มสายมินสีมินแล้วก็ ซานี่สีเหลืองอยู่นู่น อาจจะกาในฝูงหงส์ จัดจริงๆครับ เอา ดูกันหลายๆมุมครับ <laughs> เอาหนีหนีหนี มีเลนครับอาจยุบได้ ดิวลอนใบดูซานพี่น้อง รถขุดสายส้มจาก ไชน่า แต่ดูซานเฉยๆนี่จาก แดนเมืองโสมครับ ก็อาจจะขับเร็วไม่ได้เพราะว่า เนื้อที่มันจำกัดนะครับ ก็ต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆโยนครับ จะเห็นได้ว่าโยนไปในทิศทางเดียวกัน ดูหลายๆมุม175พลังม้าเหลือเฟือครับ6สูบไดเรก สำหรับดิวลอนบายดูซาน DX 220 A-2 เดี๋ยวขยายให้ดูอีกมุมหนึ่งครับ มุมไกลหน่อย งานนี้มีแต่เลน แต่ข้างล่างดินแข็งอยู่ครับ นี่ขุดลอกอ่างขนาดใหญ่หรือว่าแก้มลิงโอ้สวยงามครับ อันนี้ก่อนนี้ก่อน ตรงนี้มีเลนครับอาจยุบตัวได้ รถขุดขนาด22 ตันนี่หนักไม่ธรรมดาครับ น้ำหนักก็เบียดเบียดกันครับ ซานี่204ก็เบียดเบียด21 ตันนั่นแหละ ส่วนโกบิโก้ก็21 ตัน SM ร่วมด้วยช่วยกันครับ เครื่องยนต์นี่ใช้คนละบล็อกเลย ปั๊มนี่คาวาเหมือนกันครับ ดิวลอนบายดูซานก็คาวาของดูซานครับของ เกาหลีใต้ โอ้เหมือนว่าฝนจะมาอีกนั่น โกบิโก้ SM ใช้คาวาซากิ K7V ครับ Made in Japan ดิวลอนบายดูซานใช้คาวาซากิ K3V จาก เมืองโสม ส่วนซานี่204ใช้ K3V ครับ น่าจะ ปั๊มนี่ไม่แน่ใจนะ น่าจะ Japan เหมือนกันครับเครื่องยนต์มิซูบิชิครับ CM50 Japan สำหรับซานี่อยู่ไกลๆโน่นครับ เดี๋ยวส่องให้ดูหน่อย โอ้ เห็นแต่งวงครับ นี่ครับเจออยู่ พลังม้าเยอะที่สุดก็ ดิวลอนบายดูซานนี่แหละครับ โอ้ จัดครับจัด สนุกน้องสนุก SM 155 พลังม้าซานี่158เป็นฝีพอกันครับ โอ้ยั่วเยี่ยไปหมด ดูมุมนี้นิดนึงครับ นี่ครับไล่มาจากนู้นพี่น้อง โอ้ ก็ต้องรีบเร่งหน่อย เดี๋ยวน้ำทะลักมา จัดให้ดูกันหนักๆหน่อย ช่วงล่างนี่ก็แท็ก 80 ก็โอเคพี่น้อง ไม่จมง่ายๆ บางท่านถามว่า เอ๊ะ ทำไมรถใหญ่ๆ แท็กมันสั้นเหลือเกิน 40 50 เพราะงานเหมืองครับ ไม่มีจม ไม่มีโคลนครับ มีแต่หิน งานหิน ถ้าแท็กยาวเหยียบหินก็จะหักครับนะ หินเป็นก้อนๆใหญ่ๆนะ นี่คือเหตุผลครับ ยิ่งใหญ่ก็แท็กจะแค่ 50 เซนนะครับ 50 60 อ่ะ มาดูอีกมุมหนึ่งครับ ร่วมด้วยช่วยกัน โอ้ ยั้วเยี้ยไปหมดพี่น้อง หามุมสูงให้ได้ชมกันหน่อย มารุมมาตุมกันอยู่ นี่น้ำจะทะลักแล้วครับฝั่งนี้ ต้องกั้นไว้ก่อน โอ้ SM นี่ หล่อดีกันครับ ใช้เครื่องฮีโน่ นี่ใช้เครื่องดูซานครับ ดิวลอน ไปดูซานนี่ ไฟฟ้าน้อย โซลินอยด์สองตัว ชุดแข็งมาหมดครับ ว่าเป็นช่วงล่างหรือว่าหิ้ว สลักแพ โอ้ ส่วนตัวเดินเนปเจสโก้นี่ใช้กับโลตัสนะครับ เนปเจสโก้ <laughs> ใช้กับโลตัส ใช้กับ SM น้องเอ้ย เทสโก้โลตัส เอ้าลูกพี่ระวังนะ แทงดูก่อน แทงดูก่อน พูดผิดพูดใหม่ครับนะ โกบิโก้ใช้ตัวเดินเนปเทสโก้ <laughs> ผมว่าเทสโก้ ผมไปพูดโลตัสเฉย ไม่เป็นไรครับนะ ก็ดูแลโดยอาริยะ ดิวลอนบายดูซาน ดูแลโดยดูซานครับ ซานี่ดูแลโดยแม็กซานี่ครับ ปัจจุบัน เดี๋ยวส่องให้ดู โอ้ อยู่ไกล เดี๋ยวผมต้องเดินไปมุมนู้น แต่ว่ามันไกลพี่น้อง รถเข้าไปไม่ได้ ลื่นมากเลย ก็ถือว่าทำคลิปให้พี่น้องได้ชมกันนี่ มารุมมาตุมกันครับ ได้ดูช็อตเด็ดเนาะ โอเค ได้ที่ยืนสูงแล้วครับ เยอะไม่เยอะดูเอาเองพี่น้องนี่ นี่ส่องไกลนะครับ อ่างสวยครับ อ่างเก็บน้ำ ทรงเหลี่ยมๆ ที่วันนี้น่าจะจบนะ เหลือนิดเดียวน้อง เดี๋ยวขยายให้ดูหน่อย ฝั่งนู้นครับ โกเบโก้กับซานี่ เดี๋ยวก็น้ำจะทะลักมาต้องเก็บให้หมดครับ เก็บให้หมด หมายถึงว่าดึงดินมาให้หมดก่อน แล้วก็จะแต่งคูตรงนี้ก็สวยงามครับ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 สนใจซานี่ก็แม็กซานี่ครับ สนใจโกเบโก้ก็อาริยะ Equipment จัดให้ สนใจดิวลอนดูซานก็ดูซานครับ จัดให้ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ